จะมาเก็บยอดมะปิน ไปยำใส่ยอดมะขามนะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ ชัดหรือเปล่านี่ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะ นี่ ยอดมะปินนะจ๊ะ นี่มีนี่อีกยอดนึงนี่นี่ นี่ เยอะแยะเลย ยอดมะปินนะจ๊ะนี่นี่ใครดูใครเคยกินไหมยอดมะปินเนี่ย นี่ ยอดมะปินอ่อนๆหรือมะตูมนะจ๊ะทุกคนมะตูมนะจ๊ะยอดมะตูมนะ ไม่ได้เก็บสักทีจะแก่ไปแก่ไปปีนี้เริ่มมีดอกแล้วนะจ๊ะจะติดหรือเปล่าข้างบนนู่นน่ะมีดอกละ เดี๋ยวมันอาจจะไม่เห็นชัดเนาะ เนี่ยสวยไหมอะพุ่มสวยมากเลยโอ้ตรงนั้นมีหลายยอดเลยเอาไงนั่นน่ะสูงมากเลยอะ <laughs> เอาไงอะ จะเอายังไงล่ะคะ เนี่ยอยู่บนกำแพงแล้วเนี่ยอยู่บนกำแพงแล้วเนี่ย โอ้ ทับทิมมีดอกด้วยอะทับทิมโอ้ จะติดให้ไหมเนี่ยทับทิมเนี่ย โอ้เสียงเครื่องบินอีก